ปิด เอเวอร์กรีนสเตทคอลเลจ หลังถูกข่มขู่ วิทยาลัยที่ฝักใฝ่ฝ่ายซ้ายแบบสุดๆในอเมริกาต้องอพยพผู้คนในพื้นที่หลังถูกข่มขู่เมื่อวันพฤหัสบดี เอเวอร์กรีนสเตทคอลเลจ กล่าวว่าไม่ทราบว่าผู้คุกคามคือใครและไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกับการประท้วงเรื่องการเหยียดเชื้อชาติของศาสตราจารย์ผู้สอนวิชาชีววิทยาเบรต ไวน์สไตน์หรือไม่ศาสตราจารย์รายนี้ตกเป็นเป้าโจมตีของนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนโดยนักศึกษาได้ประท้วงว่าเบรตเหยียดเชื้อชาติเนื่องจากได้ท้าให้มีวันแบ่งแยกเชื้อชาติในมหาวิทยาลัย
Speak on. This is not about you. We are not speaking on terms
I'm talking all about him.
on terms of white privilege. This is not a discussion. You have lost that one.
I am talking about terms that serve the truth. Those are the terms.
You're telling me
All right, dude, let's have some dialectic. You said some racist shit. Can you apologize?
I did not. I did not.
Okay.
You don't know. Emails and targets.
งงไหมคะ งั้นขอเล่า background นิดนึงนะคะ Day of Absence เป็นประเพณีประจำปีของทางวิทยาลัยมาตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ โดยนักศึกษาและคณาจารย์ผิวสีจะนัดพบกันนอกวิทยาลัย ซึ่งมาจากละครที่ว่าเมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ชาวผิวสีของเมืองเกิดหายไปพร้อมๆกัน ส่งผลให้คนผิวขาวต้องใช้ชีวิตโดยปราศจากพวกเขา เรียนรู้ว่าชีวิตแบบนั้นจะเป็นอย่างไรเนื่องจากในปีนี้มีนักศึกษาผิวสีที่รู้สึกว่าตัวเองไม่เป็นที่ต้อนรับหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปีที่แล้วทำให้นักศึกษาและคณาจารย์ผิวขาวถูกขอให้เป็นฝ่ายออกจากวิทยาลัยแทนศาสตราจารย์เบรตคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ผิดเนื่องจากการเลือกที่จะไม่มาวิทยาลัยกับการถูกกดดันให้ออกจากวิทยาลัยนั้นช่างต่างกันโดยสิ้นเชิงเพื่อแลกกับการใช้สิทธิ์ในการพูดอย่างเสรีศาสตราจารย์รายนี้ได้ตกเป็นเป้าของนักศึกษาจำนวน ห้าสิบ ราย แต่แทนที่จะเข้าข้างลูกน้อง อธิการบดีจอร์จบริดเจตกลับออกมากล่าวยกย่องนักศึกษาผู้ประท้วงในด้านความกล้าหาญและสั่งให้เจ้าหน้าที่ประจำวิทยาลัยไม่ให้เข้ายุ่ง จนเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งกับศาสตราจารย์ท่านนี้ว่าไม่สามารถรับรองความปลอดภัยของเขาภายในวิทยาลัยได้อีกต่อไปศาสตราจารย์รายนี้ถูกโจมตีกล่าวหาต่างๆนานาจนต้องไปทำการสอนในสวนแทนยิ่งไปกว่านั้นศาสตราจารย์ไนมาโลจากวิทยาลัยเดียวกันก็ยังได้โจมตีภรรยาของศาสตราจารย์เบรตบน เฟซบุ๊ก ด้วยการบอกว่าเธอเป็นจอมเหยียดเชื้อชาติเหมือนกัน เอฟ บี ไอ กำลังตรวจสอบเรื่องดังกล่าว
Debate, wait a second. No, it is. Debate means you are trying to win. Dialectic means you are using